พวะเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่จากนี้ไปก็ให้ทุกคนนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสหลับ ตาเบาเบาพ่อสบายๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนขอร่างกายของเราอย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งตึงหรือเกร็งนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัว และกัเน,นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงวันนี้ที่เราได้มานั่งฟังธรรมกันได้สวดมนต์บูชาพระรัตนไตรัย รวมเป็นดวงบุญใสใสติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นดวงบุญที่ใสบริสุทธิ์ ระดุดเพชรลูกที่จรรไหแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้ำแข็งเหมือนกระจกคันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะให้ใสบริสุทธิ์กลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งนุ่มนมเบาๆสบาย ไปที่กลางทวงบุญนั้นหยุดนิง่งน่ๆนุ่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะให้หยุดใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะหยุดไปเรื่อยๆ นิ่งไปเบาๆสบายๆในเรากอธิษฐานจิตด้วยอนุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกลา่าวก็ทั่งบุญที่เราได้จเจริญสมาธิภาวนาให้เราสมบูรณ์ไม่ไดู้ปสมบัติทับสมบัติคุณสมบัติ ลาบยศเสรเสริญสุขมรผลนิพพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็าให้อรลึกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาววัยสร้างประมีเลื่อยไปจนกระทั่งหมดยุคไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งรำบาปกรรมัใด ที่ทำให้ใจตกตำ่ำนำไปสู่อาบายก็จะได้กระทำให้ดำเนินชีวิตถูกต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคิดสร้างบาร,รมีอย่างเดียวไปจกนกระทั่งหมดอายุไขมันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดุสิตบุรีว่บงบนพิเศษเขตบรมมบริษัท มาถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบาร,รมีก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบาร,รมีให้สมบูรณ์จะทำให้ได้สร้างบาร,รมีได้สะดวกสบายจกนกระทั่งหมดอายุไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมแลวก็ริฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้เรายังสร้างบารมีอยู่ให้ร่างกายเราแข็งแรงปราาดจากโรคภัยไข้เจ็บอยายุไขยืนยาวสร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติเชื่อมโยงทรัพย์าบให้เราได้มาสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักมาจกสิ้น ให้ครอบครัอบอุ่นเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เราได้เข้าถึงธรรมะที่พระสมัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปุกหลงปูกและคุณยายอาจารย์ท่านไดบรรลุอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องตรงไปตามความเปจริงทุกประการ ก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสทธีระพันตุเตสาธุ